คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเค ทุกคนสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมเกมอัปเดตแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ทำคลิปลงสักที พี่ก็ขอบอกก่อนเลยนะว่า พี่หลับครับ แล้วพี่เพิ่งตื่น ใช่แล้ว จากเมื่อวานที่พี่ทำคลิปติดกันสองคลิป พี่ไปกินข้าว พี่ก็มานอน แล้วตื่นอีกทีก็ตามนั้นนะครับ เกมก็อัปเดตเช้าเกิน โอเค แต่ไม่เป็นไร วันนี้พี่ก็มาทำคลิปให้น้องๆทุกคนดูแล้วนะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านสุดที่ love ของพี่กันด้วย โอเค วันนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นอัปเดต part สองที่เคยบอกกันไว้ สิ่งที่เข้ามาก็มีเกาะใหม่ แล้วก็อะไรอ่ะ เออ Impel Down คุกนรก Impel Down นะครับที่เข้ามาใหม่ แล้วก็บอสตัวใหม่ชื่อแม็กเจลแลน drop ผลเวนอม โอกาสแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะ oh my god เปอร์เซ็นต์เดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ drop ยากแล้วอะแล้วเปอร์เซ็นต์เดียว drop ไง แล้วก็ผลใหม่นะครับ ชื่อว่าผลโดกุหรือว่าเวนอมนั่นเอง แล้วก็ stat ตอนนี้เพิ่มมาเป็นตันพันสามห้าสิบแล้วก็มีเออคูณสองไอมีของอันใหม่เข้ามานะครับ เป็นเหมือนแบบต้องเติม Robux เอาหรือเปล่าไม่รู้ เป็นสินค้าที่มีชื่อว่าคูณสองบอส drop นะครับ โอเคต่อมาก็แก้เรื่อง inventory button ปุ่มปุ่มไอกระเป๋าอ่ะมันเปิดไม่ได้หลังจากตายตอนนี้เขาแก้แล้ว แล้วก็เขาแก้ไอกระบองของวูดลีของเอเนลแล้วนะ หลังจากที่ skill มันพุ่งไปแล้วเออแบบ skill มันไม่มันไม่โดน damage อะเออเขาแก้แล้ว แล้วก็มีโค้ดใหม่นะครับ เป็นโค้ด ห้าสิบ เค ไลค์ หนึ่งร้อย beli นะครับ ส่วนโค้ดเก่าตอนนี้หมดอายุหมดแล้ว โอเค ก็มาดู ต่อมาก็จะน่าจะเป็นผลทรายนะครับสำหรับพรุ่งนี้ โอ้โห อัปเดตแบบรัวเกิน เกมวันพีซเอาวันพีซเกม แบบแอดมินก็อัปเดตรัวเกิน แต่อย่างแรกเลยแอดมินไม่เคยอัปอัปเดต ping เลยทุกคนว่าไหม ผมอยากให้แอดมินอัปเดต ping มากแบบมันล่าค่าหัวโคตรยาก มันแบบกว่าจะกดแต่ละ skill delay มาก โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ผลต่อมาก็จะเป็นผลโกมุผลของลูฟี่นะครับ เขาบอกว่าผลของลูฟี่ก็ดูดีใช่ไหมล่ะ ก็จะมาแบบเออท้ายสัปดาห์นี้นะครับ weekend โอเค ก็ตอนนี้ก็เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาก็ปล่อยผลทุกผลที่เขาประกาศออกมาให้เล่นแล้ว ก็ลิงก์เกมก็อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้าง อย่างแรกเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วย โอเค ตอนนี้พี่ถึง ห้าร้อย sub แล้วเว้ยน้องๆ พี่ตื่นเช้ามาแล้วเข้ามาดูช่องอ่ะ โอ้โห ห้าร้อย sub แล้ว ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดติดตามให้ช่องพี่ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ห้าร้อย sub ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจจริงนะครับ สุดที่ love ทุกคน ก็ต่อไปก็อยากให้ถึงพัน sub นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใครที่แวะเข้ามาใหม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอร้องครับช่วยช่วยกดให้พี่หน่อย พี่อยากขึ้นพัน sub แล้วคือแบบพัน sub มันดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือมันชุมชนได้ใช่ไหมเวลาพี่จะไลฟ์สดเว้ยพี่ก็จะแบบแค่แบบประกาศไงประกาศในชุมชนมันก็จะแจ้งเตือนทุกคนใช่ไหมล่ะ แล้วก็อย่างที่สองทำอันนั้นอะทำโพลได้ก็คือแบบให้ทุกคนเลือกว่าอยากให้พี่ทำอะไรทำทำคลิปยังไงครับ โอเคแล้วก็เออน่าจะมีประมาณเท่านี้นะ ถ้าพี่ขึ้นพัน sub ได้ก็เยี่ยมเลย โอเคก็ช่วยกดด้วยละกัน โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาโผล่กันในเกมแล้วนะครับ เออไอสถานที่ที่อัปเดตเข้ามาก็เป็น Impel Down นะครับ โอ้โหโผล่มากลางระหว่างมารินฟอร์ดกับเกาะทหารเรือเลยนะครับ ตรงนู้นแล้วก็ระหว่างเกาะบอสเก่าด้วยอาลองปาร์ก็จะอยู่ตรงนี้ เกาะใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Impel Down อยู่ตรงนี้ oh my gosh เรียกได้ว่าคล้ายใน Blox Fruits เลยนะ นึกถึงสมัยแบบสมัย Blox Piece อะเออ ใครทัน Blox Piece บ้างแบบนั้นเลย สมัยที่พี่มานั่งฟาร์มแบบวันละสิบชั่วโมงอะ ก็กว้างขวาง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าในนี้มี quest อะไรกันบ้างนะครับ ก็ quest ที่เข้ามาในอัปเดตสอง part สองนะครับ ก็มีเจ้าบอสแม็กเจลเลนแล้วก็ Impel Guard เจ็ดตัว ก็ทำหนึ่ง quest ก็จะได้ห้าแสนโอ้โห ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็คือตอนนี้มันแพงกว่า Marine แล้วใช่ปะเพราะว่า Marine มันตัวละสามหมื่นปะวะจำไม่ได้แต่ว่า Marine ทำมี quest scroll ห้าอันแล้วทำเสร็จมันจะได้ล้านสองแต่ว่าอันนี้ได้สองล้านห้าเลยนะโคตรเยอะแล้วคือตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นเออมอนที่แบบเป็นลูกกระจอกที่โหดที่สุดละสำหรับตอนนี้แล้วก็บอสแม็กเจลแลนตอนนี้ค่าถ้าค่ามันได้ก็จะได้แปดแสนซึ่งถ้ามี quest scroll ก็คูณไปอีกห้าเท่าไหร่อ่ะแปดห้าสี่สิบสี่ล้าน เยอะกว่าบอสโนดข่าวล้านหนึ่งแถม drop ไออาวุธอันนั้นน่ะ ไม่ใช่อาวุธดิ drop ไอ Venom Fruit อะแล้วโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกคนใครจะไปทำได้โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค เดี๋ยวเราเดินสำสำรวจเกาะกันก่อน ก็บนเกาะก็จะไม่มีอะไรมาก ก็ทางเกาะก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้ โอ้โห เขียวชอุ่ม ชุ่มใจ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าบอสแม็กเจลแลนหน้าตาหล่อเท่แค่ไหน นี่นะครับหน้าตาของเจ้าบอสแม็กเจลแลนเรียกได้ว่าเคร่งขรึมแบบตึงนะ หน้าของเขานี่แบบตึงแบบไปไม่รู้ไปโกรธใครมาโอเค เดี๋ยวผมจะปราบเขาเอง โอเคสำหรับในอัปเดตนี้นะครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าเขาได้แก้บั๊กของ Inventory แล้วนะ ตอนนี้ก็กดเปิดได้แล้วนะสำหรับในโทรศัพท์ลองเปิดกันดูหรือยังว่าแบบมันกดแล้วแบบมันเปิดหรือเปล่าแบบเนี้ย พี่กดอยู่นะ มันก็เปิดได้โอเค ก็อัปเดตสองมันจะไม่ได้แก้อะไรเยอะนะครับ แก้ประมาณที่ Inventory กับเจ้าไอกระบองอะกระบองของเอเนลแค่นั้น และก็ยังไม่แก้ระบบเทรดนะครับ พี่ก็ให้ผลน้องๆไม่ได้อีกแล้ว ตอนแรกแอดมินเขาบอกจะมาอัปเดตสองแต่ก็ยังไม่มาสักทีนะครับสำหรับระบบเทรดโอเครอกันไปหน่อยนะน้องทุกคนอดทนกันหน่อย พี่ก็อยากแจกเหมือนกันนะใจพี่อยากให้น้องทุกคนแต่ว่าแบบมันทิ้งผลไม่ได้อะพี่ไม่รู้จะทำยังไงอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูบอสกันดีกว่า ว่าแบบโหดแค่ไหนไปรับ quest กัน มาครับทุกคน ทุกคนพร้อมยังผมโคตรพร้อม แล้วเปิดก่อนมันจะได้เปรียบด้วย เปิดก่อนมันจะได้เปรียบด้วย อืม เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่เป็นไรผมต่อให้นะเนี่ยจริงผมผมผมไม่ได้แพ้นะเมื่อกี้ มันบั๊กขึ้นหลังคาอะไรเนี่ย ไม่งั้นผมชนะไปนานแล้ว เดี๋ยวผมต้องเปิดหาคีย์สังเกตเข้าไป เอ้า กดผิดปุ่ม ผมไปกดปุ่ม F โอ้โห พี่ทำให้น้องๆผิดหวังอ่ะ พี่ขอโทษนะ ไม่เป็นไร พี่อ่อนให้มันเว้ย คือคือจริงๆพี่ตั้งใจโดนไง กลัวบอสมันแบบ กลัวบอสมันหงอยที่แบบฆ่าพี่ไม่ได้แล้วแบบมันมันจะไม่ spawn อ่ะ เออ ผมผมกลัวมันเป็นอย่างนั้น จริงๆบอสก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก บอสก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก อืม บอสไม่ตึงเลย กูตายเอาตายเอา โอ้โห เสียชื่อบลูเบอร์รี่หมด นี่ตายไปดี โอเคสี่ล้านหน่อๆแบบไม่ตึงด้วย โอ้ผมว่าฟาร์มยากนะ โคตรยากอะและดูดิ คือแบบบอสเอาพี่ตายอะแค่นั้นอะเอาพี่ตายไปสี่ห้ารอบแล้วเมื่อกี้ ถ้านับได้นะ โอเคเหมือน Impel Guard มันจะไม่ spawn ตลอดนะ ดูดิ อ๋อ spawn อยู่ โอเค แต่ประเด็นคือแบบข้างในมันแคบมากเว้ย แล้วพี่ไม่รู้จะหาจุด bug ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูวิธีนี้ก่อนว่ามัน bug ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะได้แบบเอาวิธี bug ไปให้น้องๆใช้ฟาร์มชิวๆไง นี่เว้ยต้องขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กดตัว Q มาดูดิ ได้เปล่า เอ้ยได้ว่ะเฮ้ยทุกคนติดอยู่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอบอสไอ้แม็กเจลแลนเกิดนะ เดี๋ยวพี่จะลองดูว่ามันจะแบบตีตีพี่กลับหรือเปล่า โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มน้องชายแม็กเจลแลนไปก่อน รอหัวหน้าคุกเกิด โอเคผมรับ quest รอเลยละกัน เมื่อไหร่จะเกิดอ่ะ รอนานละ อ่า ทุกคนมันเกิดแล้ว โอเค ที่ตอนแรกก็ต้องทุกคนก็ต้องจำจุดมันไว้นะ ว่ามันยืนอยู่ประมาณตรงไหน โอเค ยืนอยู่ประมาณตรงนี้ ก็ยิงประมาณตรงนี้นะ โอเค เราก็ขึ้นมาบนนี้เว้ย แล้วเราก็แค่ยิงตุ้ม เอ้ย มันสวนขึ้นมาโดนด้วย เอ้ย ทุกคนลองดูวิธีนี้ดูเปล่า แบบดักหน้าเลยเว้ย ดูดิ มันเหมือนจะบั๊กนะ นี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ skill หน้าประตูเลย ตายด้วย <laughs> ผมก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ข้อเสียผมเลยอ่ะทุกคน skill ผมมันแบบใกล้ทุก skill อ่ะ มันมี skill ยิงไกลๆแค่ skill เดียวอ่ะ โอเคเนี่ย ถ้าผมเดินเข้าไปใกล้ๆหน้าประตูมันก็จะแบบทำอย่างนั้นกับผมนะ เนี่ยมันจะทำเนี่ยทำให้ผมอู้ เฮ้ยบอสแม็กเจลแลนด์มันมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ เออทุกคนผมรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงเว้ย วิธีที่เราต้องทำเนี่ยก็คือตอนที่บอสมันเกิดอ่ะแม่งจะกระโดดกระโดดอย่างนี้เว้ย เราต้องอย่าเดินเข้าไปใกล้ระยะ เออแสงตรงนี้ แล้วเราก็ยืน ยืน skill อยู่หน้าตรงเนี้ย ปึ้ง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 ตอนแรกไปรับ quest ก่อนนะ แล้วค่อยมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็ยิงอย่างนี้ไปเว้ย ใคร skill ไกลอ่ะอัดอัดไปเรื่อยๆอ่ะมันร้องไห้แน่นอน เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ยิงเข้าไปในประตูเลย มันก็จะกระโดดกระโดดนะ มันก็จะไม่เดินมาหาเราโอเค ใครว่าวิธีนี้เอาไปใช้แล้วได้ผลก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลเดี๋ยวพี่ลองมาหาวิธีใหม่ดูโอเคนะสำหรับในอัปเดตวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วนะ เอ้ย เหลืออีกอันนึงด้วย คูณสองบอสอะมันอยู่ไหนอะเหมือนแอดมินน่าจะยังไม่อัปเดตเข้ามามั้งคูณสองบอส โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็ลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ